สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม player1 อีกแล้วนะฮะ ก็อยู่ Goat Simulator ฮะเดิมๆเลยยาวไปยาวไปนะฮะ ก็ถามว่าทำไมยังไม่อัพสักทีใช่ไหมจริงๆผมอัดไปแล้วไงนะฮะ อย่างที่บอกใน Facebook มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับสำหรับการที่ไม่ได้เปิดใหม่แล้วอัด <laughs> ใช่ไหมตีฟ มันเศร้าจริงๆฮะแบบ เหมือน มัน <laughs> มันเป็นผลงานชิ้นหนึ่งของคุณน่ะแล้วแบบ คุณตั้งใจทำมาก อุ้ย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 โอ้โหจะรถแม่งยังเร็วเหมือนเดิมนะ ก็แบบเหมือนตั้งใจทำมากแล้วแบบการว่ามัน เราได้สูญเสียมันไปอ่ะ ไอ้ นะฮะช่างแม่งฮะปล่อยมันไปก็เดี๋ยวมาย้อนความนิดนึงแล้วกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะตอนที่อัดคลิปแล้วไม่ได้เปิดเสียง ก็นะทางซ้าย มันจะมี ถ้าใครมีตัวเกมแท้นะฮะ ก็คือ ทำไมต้องเน้นด้วยก็คือมีคนมาบอกมีคนมาถามผมเยอะแยะเลยครับพี่ไปเมืองใหม่ยังไงครับ นะผมก็ กูไม่รู้ครับกูซื้อของแท้ครับผมซื้อของแท้ผมไม่มีปัญหาครับผมก็บอกไปผมซื้อของแท้นะ ผมก็ไม่ทราบปัญหาผมก็คือถ้าเกิดอยากเล่นเถื่อนก็ อยากเล่นเถื่อนแล้วก็อยากเปิดแมปใหม่ก็ลองไปหากันเองนะด้วยความพยายามตัวเองก็ ยังไงแล้วถ้าอยากเล่นเถื่อนก็พยายามให้ถึงที่สุดนะลูกนะ <laughs> ก็ ผม ที่ได้บอกไปนะเรื่องเงิน6ปึกใช่ไหม6ก้อน ก็มีคนมาบอกผมแล้วนะไอ้เงินอีกก้อนนึงอยู่ตรงไหนนะ อีกก้อนนึงอยู่ในบ้านที่ผัวเมียที่เขาย้ายบ้านมาจากเมืองนู้นนะฮะที่เคยถ่ายไว้แล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน เอาเอ้ยเอาตรงไหนวะ เอ้ยเอา มันอยู่ตรงนี้เลย <laughs> โคตรฟุกเลยนะฮะเฮ้ย Chopping Goat ฮะมีแพะตัวใหม่แล้วโอ้ยติดอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวปลดล็อกแพะอะไรบ้างเดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกต่างหากนะอุ๊ย <laughs> พี่ขอโทษลูก เดี๋ยวนะลาน free running มันอยู่ตรงไหนวะฮะ มันน่าจะอยู่บนเขานี้เนาะวิ่งเลยมาเฉยเลยนะ ก็ นี่ไงฮะ free running ก็ ผมก็วิ่งอยู่นานอยู่นะแล้วข้างบนมันจะมีแพะทองคำไง ทีนี้ผมก็หาวิธีโกงมันได้พอสมควร <laughs> ขี้เกียจวิ่งฮะก็เลยหาวิธีโกง ก็เริ่มแรกนะตรงนี้ก็วิ่งชาร์จไปฮะแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนนี้ เอ้ยโทษโทษโทษเอาใหม่ใหม่ ก็ตอนแรกใช้เวลา <laughs> มึงนอนกลางวันอยู่แหละอยู่ตรงไหนวะ ก็คือแบบ ใช้เวลาใช้เอ้ยกิ่งไม้นี่มึง โอ้ ใช้เวลาพอสมควรแล้วตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเทพในระดับ78แล้วนะฮะ แต่อย่าเพิ่งไปดูส่วนนี้นะ โอ้ยตายแล้วคุณชาคริส วิ่งชาร์จไป มึงไม่กระโดดวะ ตะคริวกินเหรอลูก จะ นี่ฮะแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม นี่ฮะ นี่ไงทีเดียวผ่านฮะ แล้วก็จะมี วิ่งขึ้นไปก่อน อึ๊บ เอ้ย โอ้ยเชี่ย เฟลฮะ โทษโทษโทษ เอาเป็นว่าข้างบนนั้นมันมีแพะทองคำอะไรนะ โอเค ก็ผ่านไปนะส่วนนี้ แล้วก็อะไรนะ อ๋อ แล้วก็เงินปึกที่6ใช่ไหม บ้านที่ สามีภรรยาเขาทะเลาะกันมันอยู่แถวไหนวะ อยู่แถวไหนวะ อยู่ไหนวะฮะ น่าจะอยู่แถวนู้น เฮ้ย อยู่ในโซนโคเคนนะฮะ ไอโซนที่มันขายโคเคนอยู่นู่นนะฮะ อยู่นู่นเลยนะ ก็เงิน6ปึกผมเอามาซื้อหมดละ แต่มันก็ยังไม่ปลดล็อกอ่ะ ไว้ผมลองทำเองทีหลังดีกว่านะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ อ๋อ มี quest หนึ่งครับ quest มันให้ปั่นจักรยาน1นาทีฮะ ตอนนี้ผมก็เป็นเซียนปั่นจักรยานเรียบร้อยแล้ว ไม่เชื่อฮะ เดี๋ยวหาว่าคุยไง เดี๋ยวผมปั่นโชว์ฮะ มันไม่ใช่ quest นะ เป็น achievement นะฮะ ผมก็ปั่นไปครบ1นาทีฮะ เป็นอะไรที่สุดยอดครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุยฮะ ตอนนี้ผมปั่นจักรยานเทพแล้วนะเว้ย นะฮะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ โอ๊ย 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 นี่ไง มียกล้อ ยกล้อ นี่ ก็ achievement ปลดล็อกไปฮะ ปั่นจักรยาน1นาที โอเค ปล่อยไว้แค่นี้ แล้วก็ไอคลิปที่ผมไม่ได้อัดเสียงไม่ติดก็ส่วนใหญ่จะมาทำ achievement เนาะ โอ้ หวัดดี มี achievement อันหนึ่งฮะ ก็คือให้เลียโคเคนครับผม ให้เลียโคเคนแล้วก็ วิ่งไปขึ้นเรือ ไอเรือสุดนู่นนะ เรือที่ไปเกาะอะ ผมก็ทำเสร็จนะ ครั้งเดียวเลยนะฮะ ลินเนะแม่มึง เอ้า เลียให้มันโดนหน่อยดิ โอ้ โอ้ พ่อมึง อย่างนี้ฮะ แล้วก็รีบแดชไปฮะ กดชิปฮะ เพื่อความรวดเร็วครับ โอ้ แต่ จะทันไหมฮะ เฮ้ย นี่ อันนี้คือ achievement สำเร็จฮะ เราเสร็จไปแล้วฮะ เราจะปล่อยมันไป นะฮะ แล้วก็มีอีกอันนึงฮะ ที่ผมพยายามจะทำครับ ก็คือ มันมี achievement อันหนึ่งฮะ ที่ผมเคยบอกไงว่า ไอ้เชี่ยเนี่ยฮะ มันต้องมี เขาเรียกว่า แจ็คพอต แน่ๆเลย แล้วมันก็มี achievement อันหนึ่งฮะ ที่ต้องทำให้ไอ้เชี่ยนี่ได้แจ็คพอต <laughs> ซึ่งผมโยกมันอยู่ประมาณ10นาทีฮะ แล้วก็ ช่างแม่งฮะนะฮะ ยกเลิกไปนะ ก็แม่งยากสัสๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำอะไรวะฮะ ผมไม่ทราบเหมือนกัน ทำอะไรดีวะฮะ เดี๋ยวนะ สวัสดีชาวโซเชียลแคมเดี๋ยวเขาบอกไอ้บูธข้างหน้านี้มันมีแพะทองคำอยู่อะไรของเขาก็ไม่รู้ ผมอ่านคอมเมนต์หมดนะ เฮ้ย นี่ไง เจอจริงด้วย ขอบคุณนะฮะ ก็ใครที่รู้ตัวว่าบอกผมก็ขอบคุณแล้วกัน โอเค <coughs> ก็มีคนเขาบอกในเมนต์ YouTube นะว่าแบบไอโซนขายตั๋วข้างหน้ามีแพะทองคำอยู่ แล้วก็ไอแพะบนนู้นมีคนแนะนำให้ slow ใช่ไหม slow แม่งยากกว่าเดิมอีกปะวะ จริงๆ น่าจะเอาแพะนางฟ้ามาเนาะ ใช่ไหม คุณคิดเหมือนที่ฉันคิดไม่บีหนึ่ง มันมีตรงไหนอีกวะแพะเก็บได้กี่อันแล้วเนี่ย น่าจะเกิน20แล้วปะ แหมเก็บด้วยน้ำพักน้ำแรงนี่เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยครับไม่น่าเชื่อเลยครับ21แล้วเว้ย อีก10อันไงเล่า ก็อยู่ตรงนั้นอันหนึ่งใช่ไหมแล้วมีอันไหนอีกปะวะ ก็เท่ากับเจอ22อันแล้วเนาะ What the fuck of this shit มงกุฎอันนี้ใส่แล้วจะอยู่ที่หัวนะ แต่ก็ทำส้นตีนหาอะไรไม่ได้เลย วิ่งวิ่งไปไหนลูก สวยเดียลายสวยจุงนะฮะ มันทำอะไรได้วะ You see me rolling the hating ไหนวะ แพ้พายุผมก็ไม่เห็นว่ามันจะพีคอะไรตรงไหนเลยนะแม่งก็โคตรเฉยๆอะ จะเปิดจะปีเบิร์น ไปดิลุง อู้ Bing Win Lilik to gain power นะ ยูฮู เดี๋ยวไว้ผมจะลอง หาผู้โชคดีนะที่เป็นเพื่อนของผมมาเล่น multiplayer แล้วกันนะ เพราะมันต้องเล่นในคอมเครื่องเดียวกันนะครับ จะมาชวนพวกคุณมันได้ที่ไหนนะฮะ นะฮะ ตรงนี้เขาบอกให้เอาสเก็ตบอร์ดมา มีคนแนะนำให้ใช้สเก็ตบอร์ด <laughs> จริงเหรอวะ ฮอลคอตอ หมดแล้วอะเกมอะผมทัวร์มาหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมตรงนั้นมันมีสีเขียวๆด้วยตะไคร่ล่ะลูก แพะทองคำ สวัสดี ลูกชิ้น ลูกชิ้น มีแพะทองคำป่ะฮะตรงนี้ โอ้วอรันอะไรเนี่ยเอาเจียติดดิลูก อ่ะในเมื่อมันไม่มีอะไรนะฮะ เราไปดู นี่ดีกว่า นะฮะ แพะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ก็ตัวละครนั่นแหละที่เพิ่มขึ้น นะครับ เยเฮดโอโฮรัต แล้วทำไมเป็นเพลงนี้วะ เฮ้ย มีคนนั่งเหงาอะเมื่อกี้เห็นปะ Press any key ครับ แล้วก็ custom game ไปเลยจ้า อ๋อ นี่ฮะ มีเลือกเมืองแล้วนะ ทอรู้แล้วฮะอุ้ย ไม่เอา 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 ก็จากที่ผมบอกไปนะว่าstart enter นะ ปุ่ม start ก็คือ อ้าว เชี่ยผมไปกดไอเนี่ย ไอปุ่ม Windows อะบนคีย์บอร์ด ไอสัตว์มันกดไม่ได้อะ start enter คืออะไรวะ มันกดยังไงวะ Z enter นี่ผมกดทุกตัวบนคีย์บอร์ดพร้อมกับ enter อยู่นะเนี่ย โอ้ ช่างแม่งฮะ ลูกหลี่นี่ไม่เอาไม่สนใจ Double jump มา uncle shopping ยังไงวะ มี builder builder นี่น่าจะเป็นแพะ Minecraft แน่ๆเลย เอ้ย มี classy ครับ repulsive คือสำเนียงผมก็มันได้อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าเชี่ยอะไร repulsive อะ shopping goat ฮะ <laughs> มันจะแบบถือกระเป๋าอะไรอย่างงี้ป่ะ เอามือเอาเท้าซ้ายหน้ามาถือกระเป๋า เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว มีพลังอะไรไหมลูก พลังช้อปปิ้งลดราคา คือเราแม่งเดินอย่างช้า อู้กระโดดได้ <laughs> นี่กูนึกว่ากูเล่น Garry's Mod อยู่เนี่ยอ๋อ แต่มันค่อยๆเร็วครับ กูไปปลดล็อกมันมาตอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยครับ แวบ คือ ออกจากกรงนี้ไม่ได้วะฮะแม่ง ลุกขึ้นมาทำความรู้สึกช้าครับ มันกระโดดไม่ได้อะกระโดดเตี้ยมาก ช่างแม่งฮะ ไม่มีส้นตีนอะไรเลยฮะ นะฮะ เมนูครับ ตายละ คือแบบ พ่อมึงเหรอบ้านเขาเรียกแพ้เหรอ โอ้ยตายหลิวไหนวะ Double Jump Builder นี่ก็น่าจะเป็นแพ้ Minecraft นะครับ เดี๋ยวลองไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ทรงตัวเนี่ย เอาหกสูงเนี่ยฮะ อันนี้น่าจะใช่แล้วแหละ แต่ก็เลือก อ๋อ ได้แล้วนี่มา อันนี้คือลบ ว้าว ชิกาลาดูมากเลยครับ แล้วก็มีน้องคนนึงให้ลองเอาบล็อกมากันรถครับ ผมเคยลองแล้ว แม่งกันไม่ได้ฮะ แม่งขับทะลุไปอย่างกับ ริโคเชอร์โอคเนลนะฮะ <laughs> เราวะ ผมยังไม่รู้เลยริโคเชอร์โอคเนลมันคือใครวะ คุณ LBK โอ้ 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 เอางี้แม่งเลย โอ้ กูติด เนี่ยฮะ มันก็จะขับไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันเปลี่ยนบล็อกได้นะฮะ อันนี้คือลบฮะ ถ้ากูลบอย่างอื่นได้ป่ะฮะ ลบกำแพงไม่ได้อะโอ้โหนูบ ลบกำแพงได้นี่แม่งจะเป็นอะไรที่ สุโคยเดส ลบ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  นะฮะมาแพ้ต่อไปเลย วู้ฮู้ ยังมี achievement อีกเยอะเลยฮะ ที่ยังไม่ได้ปลดล็อก <laughs> นะฮะ เยส custom game มีอะไรอีกวะ อีไดโนเลียนพันอิตาเสานะฮะ Repulsive กับคาซี่ครับ เหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ บางที ไอเชี่ยผมทำคลิปไอเชี่ย Rock Simulator ไป แม่งมีคนบอกให้เจ็บคอบ่อยๆ <laughs> บังคับคนให้เจ็บคอ เฮ้ย อ๋อ คลาสซี่ What the คลาสซี่คือแพ้กลิ่นตัวนี่เอง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคลาสซี่วะ ออกไป อุ้ยตกไปตรงปาร์ตี้ครับ ปาร์ตี้ rock anthem I'll be rocking to the out tonight. Go party just have a good time. อู้ อ้าวไม่ละอ้าวอะไรเนี่ยลูก อ๋อ นี่คือแพะใน แพะอวดผีครับ สำรวจนี่ฮะ เมืองใหม่ครับ เฮ้ยนั่นแหละที่ชนแพะเหรอ เอาปลดล็อกเชี่ยเต็มเลยวะเนี่ย airtime ปลดล็อกส้นตีนอะไรเต็มเลยวะ โอ้ ไม่น่าจะมีอะไรครับเอาปลดล็อกส้นตีนอะไรเต็มเลย ออกไป What โอเคนะฮะ พอดี ตัดคลิปเพราะหลังจาก ถึงตรงนั้นก็ มีธุระนะต้องไปทำก็เลยตัดไว้แค่นั้นนะฮะ <laughs> ก็มาดูกันต่อนะ ตัวต่อไปมาตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ไอเดดโกดนี่ไม่มีอะไร Repulsive อะตัวอะไรวะ ใช่คุณลุงป่ะ แพ้คุณลุงป่ะ อ๋อ แพ้คุณลุงก็ uncle ดิ Repulsive มันน่าจะเป็นพลัง อะไรสักอย่าง ใช่ไหม ตัวสุดท้ายแล้วเนาะ นานจุง นานค่ะ เอ้า แล้วมันต่างอะไรกับคลาสซี่อะครับพี่ ไอสัตว์เริ่มงง กูเริ่มงงครับ ออกไป โอ้ โห โอ้โห เฮ้ย มึงไกลไปปะ What the โอ้ มันเมื่อกี้มันไกลมาก มันหายไปเลยอะอุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวดูนี่ฮะ ดูนี่ คาเบคาเบฮะ โอ้ ตามไปครับเฮ้ยมันหายเอ้ยมันหายไปเลยอ่ะจริงๆนะเนี่ยลองดูไอ้นี่ฮะเดี๋ยวจะวิ่งตามฮะ กาเม ฮ่า อุ้ยวิ่งตามอะไอ้เชี่ย มันไม่ใช่แบบค่อยๆลอยไปนะเว้ยคือใครที่โดนอะแม่งจะลอยหายไปเลย คือแบบ เดี๋ยวลองชนติดกำแพงดูดิมันจะหายปะ ไม่หายอันนี้รู้สึกจะไม่หาย <laughs> เอาเพื่อนไปไหนแล้วอะ คนละทิศคนละทางเลย เฮ้ย ชี่นี่กูหมั่นไส้มานานละ เฮ้ย นั่นแน่มีหันนะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับคนพวกนี้นี่ เฮ้ยตรงนี้เข้าแถวโดนสโลว์ฮะโทษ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  เข้าแถวเหรอจะไหวจะไหวปะอู้ เข้าแถวเข้าแถว <laughs> ไอ้เชี่ยแล้วมันต่างกับ classy ยังไงวะฮะ เดี๋ยวก่อน เอาใหม่เอาเสียงอะไรครับ What ฝนตกเหรอ เสียงอะไรอะ classy อะมันต่างกันไงวะ Classy Goat เป็นแปลว่าอะไรวะ นะฮะ classy เนี่ย มันมีสรรพคุณปะ เอ้ยเดี๋ยวเอากดตัวเอาเมาส์ไปวางฮะ elegant and classy yes we are elegant elegant น่าจะแปลว่ารุนแรงอะไรนี่ปะ เออน่าจะใช่นะ ไม่รู้ว่ามั่วฮะ นั่นมัน violent ป่ะวะ <laughs> บางครั้งก็จำเชี่ยอะไรไม่ว่าอ้าวไอเชี่ยแล้ว แสดงว่า <laughs> ไอคราวที่แล้วนึกว่ากด classy กลายเป็นกดไอเนี่ยเด repulsive เฮ้ยอย่างงี้ไอนี่ต้องว่ายน้ำได้ดิใช่ปะ ตรงนี้มันมีแพะเดี๋ยวฮะ ไม่มีพลังฮะแต่เลียได้ มาริโอ <laughs> เฮ้ยต้องเปลี่ยน map ฮะ เผื่อมันไปเล่นน้ำได้ไงใช่ป่ะ ใช่ แล้วมัน classy คืออะไรวะ นะ ต้องเปลี่ยน map เล่นน้ำครับแต่กว่ากูจะเดินไปลงน้ำได้ครับ นะฮะ GG ลูกเอ้ยเดี๋ยวเอาลองเอาปลาโลมาฮะเอ้ยปลาวานนี่ว่ะไปด้วย classy ก่อนฮะเดี๋ยวค่อยเอาปลาวานไปลง อยากลองดูเหมือนกันว่ามันว่ายน้ำได้เปล่านะฮะใครปริศนาขอเอาชื่อปู่เป็นเดิมพัน นั่นมันคินดาอิจิครับ นู่นฮะทะเลอยู่ตรงนู้น เฮ้ยกดชิป เย็ดเค มาแล้วไอสัตว์มึงชอบชน กูเหรอเฮ้ยเจ๋งไอเชี่ย มันจะเป็นเฉพาะที่เนินป่ะฮะหรือว่าตรงพื้นนี้ก็ได้ อ๋ออะไรก็ได้ครับโตแล้วว้าว เฮ้ยอย่าพึ่งดีตื่นมาก่อน เฮ้ยเชี่ยไม่กดชิปดูนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย ชิปฮะ ว้าว โอ้โหไม่ว่ายน้ำไม่ได้ว่ะแพนกวินพ่อว่ายน้ำไม่ได้เหรอ โอ้ my god นี่มีเส้นๆอะไรอีกวะแล้วมันบั๊กในเกมหรืออะไรเนี่ย ก็ไม่อาจทราบได้นะครับ ไหนไปลองปลาโลมาฮะปลาวาฬ ไม่ชอบพูดสลับกันนะปลาวาฬกับปลาโลมา dolphin กับวาฬนะฮะวาฬ เราก็จะฝึกทรงตัวนี่หว่า ก็อีก2อย่างพอนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เกมในเครือข่ายนะ social network ไม่ใช่ <laughs> big ใช่ป่ะ big หรือ giant วะ giant ป่ะ โนบิตะ ชิซุกะ ยูฮู อยู่ไหนวะ เอ้า มันไม่มีแล้วเหรอ ถามจริง เนี่ยผมไม่เห็นเลยนะเนี่ย แพะตัวสูงยีราฟ devil angel jetpack ghost queen ราชินี อันนี้แพะกล้ามเนื้อ โลอ้าว หายไปแล้วครับ มันเอาออกไปแล้วอะเด้โถ มันรู้ว่าเราจะเอามาลองฮะ ไงล่ะ ไม่เห็นเลยไหนลองเปลี่ยนเมืองนี่เผื่อจะมี ไม่มีนะครับ มันเอาออกไปแล้ว โอ้โห ถ้าเกิดไม่มาลองนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย เอาเป็นว่าลองทรงตัวดีกว่าฮะ เอ้ย ใช้แพะเคี้ยนี่ทรงตัวไม่ได้แน่นอนฮะ ไป ทรงตัวมันบอกว่ากด W แล้วค่อยกด S อะไรของแม่งก็ไม่รู้อะ ไม่อยากทราบได้ค่ะ ยาฮู อ่าฮะ W และ S ฮะ มีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ มันทำยังไงวะ มันมีคนเคยทำแล้วเหรอ มันเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจจริงๆฮะ ไอ้คำอธิบายปุ่มแม่งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอะอะไรอะเอาเมื่อกี้อะไรมันขึ้นมาแล้วอะ เอ้ามันขึ้นมาอยู่ดีมันก็ขึ้นมาอะไรวะงงๆวะ นี่ผมกดมั่วๆอยู่เนี่ย มัน อยู่ดีๆเมื่อกี้มันขึ้นอะไรมาวะงงเฮ้ยเอาอะไรเอาอะไรอีกเลย <laughs> อะไร อยู่ดีๆมันนึกจะทรงตัวมันก็ลุกขึ้นมาของมันนะอย่างนั้นนะไหนลองตรงนี้ที่กว้างๆซูมไปหน่อยแล้วกันเฮ้ย ไหนวะ เริ่มหงุดหงิดแล้วเนี่ย นะฮะ โอ้ยแม่งขี่จักรยานยังง่ายกว่าเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยอะไรอะไรอะเอา เอามันทำยังไงวะ เฮ้ยเอา อะไรเขา อยู่ดีๆมันก็ได้อะไรของมันผมก็ไม่ค่อยรู้นะ อะไรวะ คือตอนนี้ผมกดอยู่ ปุ่มชิปนะฮะแล้วก็ WS กับ Space Bar เนี่ยมีอยู่4ปุ่มเนี่ยกดมั่วๆแม่งหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย Oh my god เอ้ย แล้วทำยังไงวะอ๋อมัน balance มาเหมือนมันมีให้กด W กับ S พร้อมกันนะเดี๋ยวลอง อึ๊บ เฮ้ยเอา ขึ้นอะไรยังไงวะกูไม่รู้ <laughs> อะไรของมึง พอฮะโอเควันนี้ผมเพวันขอลาไปก่อนนะกับ แพะเดี๋ยว คลิปต่อไปมันน่าจะเป็นตามหาแพะทองคำที่เหลืออยู่ของแมปนู้นแล้วนะครับนะครับนะฮะ ก็ นั่นแหละเหลือแพะอีกประมาณเท่าไหร่นะ8ตัว9ตัว10ตัวอะไรเงี้ย สำหรับวันนี้ผมเพวันขอลาไปก่อนนะถ้าชอบใจก็กด subscribe และแชร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนฮะก็ ตอนนี้ก็นะฮะ คุณสามารถ ติดตามผมได้แล้วนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ผมไม่บอกนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนฮะถ้าคุณยังไม่รู้นี่มันตาบอดนะมันทิ่มเป็นงูนี่มันกัดคอตายแล้วนะก็เดี๋ยวผม player1 ขอลาไปก่อนนะก็ใกล้จะ10,000 sub นะฮะยังไม่รู้เลยฮะจะทำส้นตีนอะไรโชว์ครับนะผมplayer1ขอลาไปก่อนก็จนกว่าจะถึงเวลานั้นก็เดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับว่ามันจะเป็นอะไรกันครับนะฮะวันนี้สตีฟผมลาไปก่อนนะฝึกทรงตัว ไว้ชาติหน้าเดี๋ยวไปฝึก The Hunter ต่อฮะอยากเล่นมากฮะอยากไปล่าแพะล่าละมั่งล่าเลี้ยงผานะครับผม บายฮะ วันละสีกันละ โอ้ yeah วู้